สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ กวาดก่อนลูกเอาไว้ตรงนี้ก่อน ตอนเช้า
ครับผม
พี่โอมก็ ทำความสะอาดที่อยู่นะคะ ให้กับ ลูกพลายนะคะ กับแม่ใหญ่
ควานใหม่ควานใหม่ครับ
ฝนตกแต่เช้าค่ะวันนี้
อากาศดีมากเลยครับผม ตื่นแต่ตี 5นะครับผมตี 4 ตี 5นี่แหละครับ
อากาศดีมาก พ่อก็ยังดูแลนะคะ ยังคอยคุมให้อยู่ ควานใหม่ค่ะ ต้องทำความสะอาดทุกวันนะคะ หาอะไรอยู่นั่นเจ้า
โอ้ วันนี้เขาดีเด่นแล้ว นี่
ให้อีกแล้วของดีทองคำ
เขาดีหลุดแล้วโอ้ย
โอ้ สีอะไร
สีขาวครับเพื่อจะเป็นสีขาว นี่เริ่มจะขาวแล้ว
ของดีวันนี้
ครับ
โอ้ ให้บ่อยแล้วนะคะนี่เมื่อวานก็ให้
ครับอันนี้ก็ให้แล้ว
วันนี้ก็ให้อีกแล้วนะคะ นี่ สีขาวนะคะ สี ขาวด้วยวันนี้
ดอกขาวๆครับวันนี้ มาดูอีกเรื่องอีก
เอาหาต่อหาต่อ แจกของดีติดกัน2 วันแล้วทองคำ สำรวจ <laughs> ก่อนนะคะ สำรวจทุกวันเลย
เอ๊ะ แค่นี้แหละเส้นเดียววันละเส้น
วันละเส้น แจกบ่อยแล้วนี่ ขนหางทองคำนะคะจะมี สองสีนะคะจะมีสีขาวกับสีดำเหมือนสีขนตัวนะคะ สีขนตัวก็จะเป็นสีขาวกับสีดำ บรรยากาศลินลินฝนลินลินนี้ทองคำจะเต้นดีหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่อยากนอนบ่อากาศแบบนี้
จับ
ต้องขึ้นทางนี้บ่พ่อเพราะว่าอะไร ปวดเข่า
นะ คุณท่านี้คือดีอย่างครับผม การนั่งงาได้ครับผม สอนไปในตัวเลย
สอนไปในตัว
ครับ ถ้าจะสอนนั่งงาก็ได้เลยว่าเขารู้ยก
ทั้งสอง
ถ้าคนไปนั่งเราไปนั่งก็
อย่างใช่ไหม
ครับได้เลย
ทั้งฝึกนั่งงาไปในตัวแล้วก็
เหมือนกับพ่อใหญ่อ่ะ
ช่วงนี้ควานปวดเข่า
ครับ ถอย อย่างที่เราทำนี้เป็นฝึกไปในตัวก่อนนะครับผม เป็นการฝึกหมดนะครับผม ตาม มา ตอนนี้มาเด่นหน่อยเด่นท่ามกลางสายฝนนี้ ในดนตรีได้ไหมเนี่ยเอา
มันมีดนตรี สิเด่นออกบ่มันมีดนตรี <laughs> ทองคำ
เต้นเต้นเต้นโอ้ยอย่าพูดนะเต้นเต้น เต้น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  เต้นเต้น เต้น เต้นเต้น เต้น เต้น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  เต้นเต้นเต้น เต้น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  เต้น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  เต้น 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 เต้นขานี่ขานี่ขานี่ ขานี่
ขาขวาก่อนขาขวาก่อน
เต้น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  เต้น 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 เอา เต้นเต้น
ซ้ายอีกหรือว่ายังไงซ้ายอีกซ้ายอีกก่อน
ซ้ายไงนะ เต้นเต้นเต้น เต้นเต้น เต้น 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 เต้น
ให้ขวาอีกรอบ
เต้น
ซ้ายแล้วก็ขวาอีกครั้งหนึ่ง
เต้น เต้น
เก่งเก่ง เอาขวาอีกครั้งหนึ่ง
ขวาขา
ขวาอีกครั้งหนึ่ง
เต้นเต้น เต้น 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 จำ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 
เก่งมากเก่งมาก
ครับเลยครับเลย ครับเลยครับกล้วยครับกล้วยด้วย สวย สวย สวยสวย สวยสวยสวย สวย จำจำ
กลัวจะไปเหยียบตัวเองเด้เมื่อกี้ เดี๋ยวให้รางวัลก่อนนะคะ
จำมือจำมือ แกก่อนแกก่อนยืน
ค่ะหลังจาก เต้นเสร็จแล้วนะคะก็จะมาลอดท้องนะคะ
ดูจับดูไอ้จับ ดูไอ้จับดูไอ้จับ
โอ้ action ก่อน
ไอ้จับก่อนดูไอ้จับดู ดูอีกดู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  ดูดูจับจับไอ้จับ จับจับจับ จับจับ จับ จับจับจับ จับ จับ
ก็จะรอดกับพี่โอมนะคะ
จับ จับจับ จับจับ จับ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  จับจับจับ จับจับ จับ จับจับจับ จับ จับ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  จับ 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 จับจับ จับจับ จับ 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 ดีครับก่อนดีครับก่อนเนี่ย ครับก่อนครับก่อนเนี่ยช่วยครับ ช่วย ช่วยช่วยครับ ช่วยครับผม ครับ
แล้วให้อีกลูก ให้อีกลูก
เลย
ให้หมดเลยเก่งทองคำเก่ง ค่ะ ก็จะลอดท้องนะคะ แบบนี้นะคะ ทุกวันนะคะ ทองคำก็เก่งค่ะ เก่งขึ้นทุกวันนะคะ เก่งมากเลย เต้น มีดนตรีเป็นเสียงฝนนะคะ วันนี้ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมครับพี่ครับ ครับครับสวัสดีครับผม